สูตรโบราณนี่พี่น้องนี่ ลาบเป็ดสูตรโบราณเก็บเป็นก้อนอย่างนี้เริ่ม เดี๋ยวไปตำนี่เนี่ย ลวกแล้วสุกแล้วเอาไปตำเอาเบิ่งพี่น้องโอ้ ฮะ ตำนี่ ลาบเป็ดสูตรโบราณนะครับ ตำแหลกๆโลด นี่เลยพี่น้อง ตัวนี้ ตำแหลกๆเลยสูตรโบราณของแท้
แล้วตัวโลกเนี่ย ของแซ่บของนัวดิ
เอาไปอำกับเป็ดสุกเด้อครับนี่ ลาบสุกกับอำ ตำแหลกๆอย่างเดียว
ขอให้
ได้นาทีละ